เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2569 ที่ผ่านมา วีเอ็นยู กรุ๊ป พร้อมพันธมิตร จัดงานแถลงข่าวความพร้อมในการจัดงานระดับนานาชาติ เผย เตรียมเปิดเวทีอุตสาหกรรมเกษตร ปศุสัตว์ สุขภาพและโภชนาการสัตว์ ครั้งสำคัญของภูมิภาค เพื่อเชื่อมโยงอุตสาหกรรมตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนถึงปลายน้ำอย่างครบวงจรในช่วงเวลาเดียวกัน
ค่ะ ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะเป็นงานแสดงสินค้าที่จัดร่วมกันกับ Horti Agri Asia นะคะ งาน Health and Nutrition Asia และ VICTAM Asia ค่ะ เพื่อที่จะให้เป็นงานแสดงสินค้าที่ครอบคลุมทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำในภาคอุตสาหกรรมเกษตรปศุสัตว์ทางด้านสุขภาพสัตว์และโภชนาการอาหารของสัตว์นะคะ ซึ่งภายในงานนี้เนี่ยก็ทางฝั่ง Health and Nutrition Asia นะคะ ก็จะเป็นงานที่โฟกัสเรื่องของทางด้านปศุสัตว์เป็นหลัก ภายในงานของเรานะคะ ฝั่งผู้ประกอบการเนี่ยก็มีทั้งไทย มาเล สเปน US รวมไปถึงฝั่งของเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญปีนี้เนี่ยเรามี Country Pavilion นะคะ เป็น องค์กรระดับนานาชาติมาออกก็คือจะมีจาก Japan นะคะ Japan Veterinarian Association จากเกาหลี Korea Animal Product Association และ Korea Feed Ingredient Association นะคะ ที่ให้การสนับสนุนนำผู้ประกอบการภายในประเทศมาออกบูธนะคะ เพื่อที่จะได้มาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพประเทศของเขา แล้วก็รวมไปถึงเทคโนโลยีด้วยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นในฝั่งของสัมมนาเนี่ยก็ไม่ได้น่าสนใจน้อยไปกว่ากันเลยนะคะ ก็จะมีหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือทั้งของกรมปศุสัตว์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงขออนุญาตให้เป็นชื่อย่อนะคะ อย่าง TMVA TSVA TAWA ADA หรือแม้แต่องค์กรระดับชาติอย่าง FAWA หรือ WOA เองนะคะ ก็ได้ให้การสนับสนุนทางด้านของเนื้อหาร่วม ส่ง ทางวิทยากรนะคะ มาร่วมจัดงานสัมมนาด้วยกันในงานนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์ของงาน Horti and Agri Asia ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ของงาน Horti and Agri Asia นะคะ เป็นงานที่ เป็นผลิตเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการทำเกษตรนะคะ ครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ การปลูกเพาะพืช การ ดูแลรักษาอารักขาพืชนะคะ ไปจนถึงเก็บเกี่ยว ทีนี้ถามว่าไฮไลท์ในงานนะคะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ เริ่มตั้งแต่ผู้เข้าร่วมออกงานแสดงสินค้าเลยนะคะ ในปีนี้ค่ะเราก็นอกเหนือจากเมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยผู้เข้าร่วมออกงานเนี่ยมากขึ้นเพิ่มจากปีที่แล้วนะคะ ในส่วนของเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ในส่วนของเทคโนโลยีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆอะค่ะที่มาทำในเรื่องของการเกษตรก็จะมีเพิ่มมากขึ้น รวมถึงระบบน้ำด้วยนะคะเป็น water management ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลูกค้าที่เข้ามาร่วมออกงานนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือปีนี้ค่ะเรามีดีป้านะคะขออนุญาตใช้ชื่อย่อนะคะ ของดีป้าเขาก็จะมา มาออกร่วมงานนะคะในส่วนของดิจิทัลที่มีแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันนะคะที่เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะคะโดยการที่เขาสามารถ บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการให้น้ำของทุเรียนนะคะอันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดฟรีเลยเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนให้เกษตรกรนะคะผู้ไม่ว่าจะเป็นปลูกทุเรียนหรือในส่วนอื่นเนี้ยอาจจะลองเข้ามาดูในส่วนตรงนี้เพื่อที่จะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของดีป้านะคะแล้วก็มีในเรื่องของการปลูกผักจะเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะที่เราจะเอามี showcase เล็กๆกันนะคะเข้ามาโชว์ภายในงานก็จะได้รู้ว่าอ๋อผักเนี่ยเขาปลูกกันยังไงบ้างนะคะ อีกส่วนหนึ่งในส่วนของสัมมนาค่ะปีนี้นอกเหนือจากทุเรียนที่เรามีแอปพลิเคชันแล้วนั้นก็จะมีในส่วนของสัมมนาที่จะพูดในเรื่องของทุเรียนด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ water management การบริหารจัดการน้ำในการปลูกทุเรียนนะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องสารตกค้างของทุเรียนค่ะมีในเรื่องของทำยังไงปลูกข้าว AI low carbon rice นะคะแล้วก็ในส่วนของถั่วลิสงแล้วก็จะมีในเรื่องของถั่วเหลืองปลูกเพิ่มทำยังไงให้เราเพิ่ม production ในเรื่องของถั่วเหลืองให้ได้นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของผักที่เราพูดที่เมื่อกี้พูดไปนะคะว่าจะมี display ก็จะมีในสัมมนาด้วยเช่นกันค่ะก็ นอกเหนือจากนี้เมื่อกี้คุณโบได้พูดไปแล้วว่าเอ๊ะแล้วเรามีใครบ้างที่มาช่วยสนับสนุน support ภายในงานนะคะอ๋อลืมไปเมื่อกี้อีกเรื่องนึงค่ะก็ในส่วนของสัมมนามีเรื่องของดอกไม้ด้วยเราเพิ่งได้ confirm มานะคะว่าจะมีการพูดถึงในเรื่องของดอกไม้ด้วยเช่นกันค่ะก็กระทรวงเกษตรแน่นอนนะคะที่สนับสนุนช่วย ประชาสัมพันธ์งานของเราแล้วก็มีช่วยสนับสนุนในภายในงานด้วยสถานทูตเนเธอร์แลนด์นะคะ สถาบันวิจัยพืชสวนสมาคมพืชสวน มหาวิทยาลัยเกษตร บางเขนกำแพงแสนจริงๆมีอีกประมาณ10กว่าหน่วยงานนะคะที่สนับสนุนเราก็อยากให้เข้ามาร่วมชมงานกันภายในงานนะคะวันที่10ถึงวันที่12มีนาคมค่ะ
ค่ะแล้วก็ทั้งสองงานนี้นะคะก็มี synergy ร่วมกันภายใต้ร่มธีมนะคะก็คือ ทิศทางในอนาคตสำหรับความยั่งยืนและนวัตกรรมนะคะก็สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการแลกเปลี่ยนความรู้เรียนรู้เทคโนโลยีจากทั้งฝั่งผู้ประกอบการแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนนะคะซึ่งงานนี้จัดวันที่ 10-12 มีนาคม ปี 2026 นะคะที่ ไบเทค สามารถที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้แล้วนะคะผ่านทางเว็บไซต์ Health and Nutrition หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ Horti and Agri ได้เช่นกันนะคะก็ฝากด้วยขอบคุณมากค่ะ
They agree.